โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเออคือวันนี้อันนี้ผมกดดักไอ้มาร์กนะฮะแล้วก็เจอด้วยนะครับผมอันนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ไอ้เชี่ยเอ้ยผมลืมนะผมลืมว่าเอลสูหลุดผมไม่ได้หยิบมานะครับไม่งั้นน่าจะชิลกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมชิวๆครับผม ก็โอเค <laughs> เดี๋ยวผม <laughs> โดนกูเฮ้ย
หมูหมูข้างหลังกินได้ไหมอะครับหมูข้างหลัง หมูไหนวะเนี่ย
โดนแน่ โอ้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับเพราะว่าแบบ เวลาอัดในคือผมอัดหน้าคอมไม่ได้นะครับเพราะว่าคอมผมติดกับมันนะ แบบอยู่ใกล้ๆกันแล้วมัน มัน stream อยู่ไงเออถ้าผมอัดมันก็รู้ใช่เออ ไม่ได้ต้องมาอัดในโทรศัพท์นะครับผมซึ่ง <laughs> เฮ้ย จะเคลียร์คลิปก่อนครับผม อย่างแรกเลยเอ้ย อีลูเมีย ผมต้องปรับด้านโทรศัพท์แป๊บนึงนะฮะ โอเค แบบนี้แหละที่ผมต้องการนะครับ ชิบหายแล้วโดนแล้วหนึ่งตัว ไม่แจกไอ้มาร์คไอ้มาร์คมันก็เกิดดีไม่เป็นไร ชิวๆเกมนี้ผมบอกเลย <laughs> โยน skill ตอดครับผม ไม่มีอะไรมาก อืม สแต็กแต็กช็อตช็อตเฮ้ยเฮีย ช็อตช็อต หืมทุกแตกทุกแตกทุกแตกเอ้ยบัดดี้คิดคืนมาให้
เชี่ย Kimsensei ปะเนี่ยรู้สึกสเต็ปทุเรศมาแปลกๆจังไหม skin นี้ด้วย
จริงๆผมต้องเป็นมังกรเล็กนะครับแต่นี้มันไส้นะอยากตอดมันเฉย ให้มันกลับบ้านไปครับ อุ้ย กำลังมาผมน่าจะได้หมดนะ หนึ่งตัวครับผม ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นมีสตินิ่งๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน โอเคสองคิว รอรอรอ ได้อยู่ ได้มาสามตัวไป แต่ไอ้มาร์คมันได้สองคิวอะไอ้ใช่ ไม่เป็นไรครับได้อยู่แล้วได้มาสามตัว
กูโดนไอ้คิมดักปะเนี่ยอ่าจะออกบูมติ๊กด้วยไอ้คิมช่วงนี้ชอบเล่นบูมติ๊ก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสเต็ปการเล่น เชี่ยได้อยู่นะ สวยน้องเนี่ยสเต็ปการเล่นมันได้อยู่นะเมื่อกี้เนี้ยมันได้สองตัวด้วยถ้าเป็นไอคิมน่าจะเล่นอ่าอย่างนี้ได้เล่นหน่อยอย่างนี้คือถือว่าได้เล่นหน่อยเจเออ ผมเดาว่าไอคิมว่ะไอ้สเต็ปสติ๊กเกอร์เบรกด้วยเออ เชื่อไอคิมชัวร์เลย
เฮ้ยเลนบน เฮ้ยเชี่ยดึงสวยจัดเลย เฮ้ยเฮ้ย ได้นะ เฮ้ยผมโดนดึงว่ะไม่เป็นไรได้อยู่ <coughs> ระวังนะเพื่อนยืนที่ชิดกันโดนนะโดนเวเลสหมดนะ เพื่อนเข้าบับแดงครับผม เดี๋ยวผมตามไปเฮ้ยดักได้สวย เออ ไม่ได้ครับมันจะปัดเราอีกทีนึง รอเพื่อนดึงแล้วกัน เพื่อนทรงเหมือนจะดึงว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะเพื่อนติ๊กถอย <coughs> ระวังโดนฟิกจับนะครับผม โอเคจับไปแล้ว เฮ้ยทำไม ทำไมจับเร็วจังวะ <laughs> แป๊บเดียวหลุดเลย มาอยู่เพื่อน ถ้าเพื่อนไม่เล่นผมผมก็ไม่รู้เล่นยังไงวะ ต้องแบบให้มีเทงก่อน
เชี่ยแล้วดักกูอย่างนี้ด้วยไอ้ถอดสเต็ป เอ้ย เชิงเองหนาไปปะวะฮะ
<laughs> ผมได้ยินเสียงมาจากข้างล่างได้ป่ะเมื่อกี้ <laughs> อืม เชี่ยชิบหายแล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มาไงอ่ะโอ้โห แล้วสู่มันมาไงวะเนี่ยอุ้ยชิบหายแล้วเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ถอยก่อนด่วนๆเลยถอยด่วนๆเลย ชิบหายแล้ววะเฮ้ยแต่ได้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่มันจะตายหมดเลย ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คตายง่ายเอ้ยได้อยู่สวย shutdown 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 ทำมันเอียงล่างครับแล้วก็ขึ้นบน โอ้ยอีลูเมียเปิดเช็ค map อีก มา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  ดักตรงนี้แล้ว มันเดินอ้อมวะ รอดูอยู่ ไม่ได้อาจจะอยู่พุ่มแดงก็ได้นะครับ ชิบหายแล้ววะ เวเลสยูแอลเนี่ย มันไอคิวเดินเดินมาดักผมแล้ว นะฮะ อย่างนี้คือเสียป้อมแล้วนะครับ ไม่ได้วะโหเพื่อนไปล่างเพื่อนก็เสียเลย ยากจัดเลยวะ มาแล้ว เฮ้ยไอ้มาร์คตายเนี่ย โอ้ผมเล็งผิดตัวว่ะ โลโก้เบคอนได้มันรู้วะ ฮ่าเกิน เดี๋ยวผมรอรอตีแล้ว ตายแล้วเนี่ยตอนนั้นรอ โหไม่พอว่ะ อุ้ยเชี่ยอีกแล้วเหรอ ออกก่อนดีกว่าครับ เชี่ยเอลสูมันเกิดจัดเลยวะ ทำไงดีวะ ตัวผมแพ้มันด้วยเลยถ้าได้ยินเสียงแอร์หรือเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> เสียงแม่งแบบวึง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 ในหัวผมเหมือนกันตอนนี้อุ้ยเพื่อนโดนจับเฮ้ยเล่นได้นะ โอ้ผมไปเก็บแตกเพื่อนยิงตายแล้วอะ เชียร์เชียร์เชียร์ข้างบนมีประเด็นกันวะ สวย ไอเวเลน่าอยู่ทางขวานะครับ เฮ้ยไม่อยู่วะนี่ไงอยู่ เจ็บครับผมมีรูเมียตายเนี่ย อืมได้ปะได้อยู่ ดักเอลซูต่อแล้วกัน เฮ้ยมาร์คด้วยไอ้มาร์คด้วยไอ้มาร์คไอ้มาร์ค ปั้งวิ่งไม่ตายเชี่ย ผมไม่ตายเฉยเลยวะ ไม่ เอาของครับไอ้ระวังคิวเลนนะเพื่อน ตีเราได้ของอะไรเนี่ยต้องออกแข่งก่อนครับ อย่างน้อยก็สมมติว่าถ้าคิวเลนมันไหลเราไม่ได้ก็ เพื่อนน่าจะเล่นได้อยู่ หืมเย็ดเข้ เริ่มออกทอยกันมาแล้ว ไม่เป็นไรครับเรื่องปกติ อย่าบังเอลซูยิง ตอนนี้เอลซูยิงทีนี่เราน่าจะแบบว่า เจ็บหนักนะ นี่ไงโดนไปเลยเฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วเมื่อกี้ผมจับแล้ว เฮ้ยเพื่อนดึงไอ้นี่ได้ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยได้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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะไม่ได้ปล่อยเดย์กันนะ โหแล้วผมปล่อยเดย์อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันตายเนี่ยไอ้มาแล้ว อุ้ยเจ็บหมดเจ็บเยอะครับเจ็บเยอะครับ ระวังโดนฟิกจับนะฮะ อยู่ในระยะฟิกจับอยู่ตอนนี้ โอ้ยเย็ดเท่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ผมไม่ได้ละ <laughs> เอาเลยเลยเพื่อน ผมว่าแข่งยังไม่ได้ว่ะตอนนี้คือ damage ผมไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เจอออกทอยเร็วเกินนะอันนี้ ต้องรีบออกทอยออกเจาะเอ้ยต้องรีบออกมงกุฎแล้วก็ออกเจาะเวทแล้วแหละเพราะว่ามัน ค่อนข้างอันตรายแล้วตอนนี้ ตีไม่เข้าน่ากลัวกว่านะ มั้ง <laughs> ขอบูนะเพื่อน เจ็บอีกเจ็บอีก โหชิบหายแล้ว ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟิกใส่เลยครับผม เฮ้ยสวยสวยจัดไอ้คิมสวยจัดเลยเนาะ ล็อกซี่ตัวเดียว นึกว่าล็อกซี่ข้างบน เฮ้ยสวย <laughs> จบวะ ยังไงก็จบบอกเลยฉัน <laughs> ยังไงก็จบเดี๋ยวจะตัดเบคอนใส่แล้ว เฮ้ยจบปะวะ จบปะเนี่ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยตีบ้านดิโจ๊กเอ้า เอ้า บ้านไม่แตก <laughs> ทีเดียวเฮ้ย
อุ้ยขีหมดขีหมด แปดวิเอ้ยไม่จบไม่จบไม่จบไม่น่าจบไม่น่าจบ อุ้ยเหี้ยกดเบคอนใส่ด้วยกูว่าใช่เหี้ยยังไงก็ใช่ อุ้ยไม่จบไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์ไอ้สัตว์เหี้ยกูเห็นอะไรอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้คิมชัวร์ไอ้สัตว์ยังไงก็ไอ้คิม
โอ้ยถอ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 ย ถอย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  โหโยนจัดเลยนะอะไรเนี่ย โอ้ my god what the อะไรวะทำไมเพื่อนเราไปโยนอย่างนั้น ผมงงนะเมื่อกี้ อืม ระวังคิวเลนนะครับแถวนี้ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดอีกครั้งครับผม แพ้หรือชนะไม่รู้ <laughs> แต่ผมไม่อยากแพ้เลยว่ะเฮ้ย เอาจริงไหมที่มันมีแท็บตรงนี้ไหมเพื่อน เนี่ยแท็บนะ โอ้โหเพื่อนไม่เคลียร์แท็บกันเลยวะอะไรวะเนี่ย แท็บน้องแท็บแท็บเออ เก็บแตกกับคลิปแถวนี้กันครับ ระวังเฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันมีแท็บเลย เพื่อนไม่รู้เหรอวะ <laughs> แท็บพุ่มหน้าเนี่ยคือผมเหยียบเองน่าจะโดนเอลสูเม็ดหนึ่งนะ นี่อ่ะเนี่ยนะ ถ้าโดนเอลสูเม็ดหนึ่งแล้วต้องกลับบ้าน อืมไม่ทันวะ ขอโทษ เอลสูมันซูมอยู่เฮ้ย <laughs> ไม่เหลือคลิปให้แตกเลยอะ ไม่มีสายฟ้าเล่นยากนะ เคลียร์ด้วย โอเค มันไปซ้ายหมดเลยวะมันจะโถมแล้ววะ อื้อหือใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ย flicker โยก flicker โยกเฮ้ยระวังเอสุ เชี่ย มีเรื่องต้องระวังอะไรเฮ้ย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  โอ้เพื่อน flick ช้าไปหน่อยวะ โอ้ตาย มาเพื่อน flick ช้าเกินเมื่อกี้ดูดแล้วไม่ไม่ไม่ flick เลยวะ อยากไปดูวะ ต้องให้คนหนึ่งนำไปก่อน มันเห็นแล้วมันมีแท็บเอลสูเพื่อนยังไงก็ต้องเข้าไปเลย เฮ้ยไม่ตีวะไม่ตีวะ น่าจะไม่ใช่แค่ลูเมียนะตรงนั้น <laughs> เดานะ ไม่รู้ว่ามีใครเปล่า <gasps> มันมาแล้วฮีโร่ฮีโร่ เฮ้ยอะไรอ่ะ ตายตาย <laughs> ไอ้มาร์คโยนไอ้มาร์คโยน อุ้ยสวยสวยสวย มันจับยังวะ อีลูเมีย <laughs> จับตอนนี้ ไอ้มาร์คโยน
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันจะเปิดประตูลงมาแล้วมันก็จะขิงเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เบเลสโยน
ไอ้เหี้ยเว้ยแม่งน่ากินที่ไหนเลยเหี้ยโจ๊กอะไอ้สัส
ไอ้เบเลสโยน
ไอ้เหี้ย
หาเกินน้อง
ไอ้สัสเอ้ย เกลียร์ไปเปล่าไอ้เหี้ยตุเลนเย็ดแม่ ว่าแล้วสเต็ปโคตรคุ้นเลยไอ้เหี้ยสเต็ปตีตัวเล็กทำไมเก็บตรงเก็บแตกไอ้สัส
โอ้ยอิ่มละ
กดมาใหม่ไอ้เหี้ยกดมาใหม่เลย ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย <laughs> จะเรียกด่าเต๋อไอ้สัส